อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีคลิปนี้นะครับผม จะให้ดูปรากฏการณ์นะครับวัตถุบินลึกลับนะครับเหนือน่านฟ้าที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมที่มีมาทั้งสิ้น7ความเคลื่อนไหวบนท้องฟ้า7ลำอ่ะถ้าพูดตามภาษาของผมนะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ทีละท่านนะครับมีท่านหนึ่งซึ่งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกรอดูปรากฏการณ์นี้กับเราด้วยนั่นก็เป็น ทีมรถตู้ของรายการร้านเด็ดนะครับผมนมอสแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือพี่ต้านี่คือเป็นตากล้องของร้านเด็ดนะครับแต่พี่ต้าเนี่ยเห็นประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับก็อยู่ร่วมสังเกตการณ์แต่ที่น่าเสียใจ และน่าสงสารก็คือน้องอุ่นภาคภูมิฮะ พิธีกรร้านเด็ดที่เฝ้ารอมา2ครั้งแล้วแล้วก็เข้านอนก่อนแล้วก็ไม่ได้เจอนะครับผมเดี๋ยวไปฟังทีละท่านเขาพูดกันเนาะ ที่ เมื่อคืนนี้นะครับเป็นผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ สิ่งที่เห็นคืออะไรครับ เอาตามความรู้สึกไม่ต้องบอกว่าเป็น UFO หรอกเพราะเราก็ไม่รู้เป็นอะไร
เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ อย่างหนึ่งแต่ทำให้เราอยากรู้ว่ามันคืออะไร
เครื่องบินใช่ไหม
ไม่มีเสียง
ไม่มีเสียงเพราะว่าเครื่องบินบินมาให้เราเห็นหลายลำแล้ว
ใช่ไม่มีเสียง แต่ก็ทำให้อยากรู้ต่อไปว่า มันคืออะไรจะเป็นดาวที่ขยับได้มันก็เป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม
แปลกไหมแปลกไหม
ขยับจากขอบใช่ขยับจากขอบฟ้า ด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นสิ่งลี้ลับอ่ะ ซึ่งยังพิสูจน์ไม่ได้
ครั้งแรกใช่ไหมครับที่เห็น
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
นับได้ประมาณกี่ลำเมื่อคืน
6-7 ลำนะ
โอเคขอบคุณน้ำมอสครับผม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าไปถ่ายต่างจังหวัดอีกถ้า สังเกตการณ์กันอีกอยู่ร่วมไหม
พิสูจน์พิสูจน์
โอเคครับ อีกหนึ่งคนครับที่อยู่ร่วมเหตุการณ์เมื่อคืนนี้
ครับ
รอบที่เท่าไหร่ครับเมื่อคืนนี้
รอบที่สองครับ
รอบที่2แล้วเป็นยังไงบ้างรายงานผลให้หน่อยครับ
เมื่อคืนนับได้เจ็ดครับ
นับได้7
ใช่ ก็ลุ้นๆกันว่าตอนแรกว่าจะไม่เจอแต่ก็เจอแล้วก็มาเห็นเต็มๆเลยแต่ที่แปลกคราวนี้คือเห็นเป็นแสง
อ่ะเล่าเรื่องแสงให้ฟังหน่อยว่าแสงที่พี่ต้าเห็นเนี่ยคือเราเห็นกันคนละครั้งเนาะ
อ่า ใช
ซึ่งแตกต่างกันเวลาแตกต่างกัน
่ แสงแรกคือลำแรกที่มาให้เห็นที่พี่บอกว่าวิ่งวิ่งไปแล้วหายแต่แล้วพอหายปุ๊บทุกคนหันไปมองทางอื่นผมมองอยู่เห็นเป็นเหมือนเป็นเส้นเส้น ไม่เหมือนดาวตกเป็นเส้นแวบหนึ่งแล้วก็หายไป
ซึ่งดาวตกพี่ต้าเคยเห็น
ใช่
ไม่ใช่ดาวตกแน่นอน
ไม่ใช่แน่นอน
แสงมันเป็นลักษณะไงอธิบายลำแสงนะครับ
เป็นเส้นสีขาวๆถ้ามองถ้าเรายกมือขึ้นฟ้ามันก็จะประมาณคืบหนึ่ง
ครับ
ประมาณเนี้ยแค่นิดเดียวถ้ามองมองข้างบนอย่างเงี้ย
เห็นพี่ต้าบอกว่าเหมือนลักษณะเหมือนคนเอาพู่กันป้ายสีแล้วก็มาทา
ใช่เป็นสีขาวเป็นลำ แล้วก็เห็นครั้งที่สองก็ตรง อีกอันอีกลำลำหนึ่งก็ประมาณเดียวกัน
ลักษณะเหมือนกันวาร์ปไหม
เหมือนกันวาร์ปใช่ครับแต่อันหนึงที่เห็นพอพี่ๆเลยคือรู้สึกเหมือนกันคือเห็นหางตาคือแบบวิ่งวิ่งผ่านหัวเราวับปุ๊บเลยเป็น
อ่าที่ ฟึบ แล้วเราก็หันมาจ้าเอ๋กันว่าเห็นไหม
ใช่ ใช่ใช่
อ่า ความเชื่อพี่ต้าคิดว่าเป็นอะไรพี่เราแบบเอาพูดกลางๆสิ่งที่เราเจอ7ลำเมื่อคืนนี้คิดว่าเขาเป็นอะไร
ก็เชื่อว่าเป็น UFO นะเพราะว่ามันไม่เหมือนดาวเพราะเราเหมือนดาวหรือเครื่องบินอ่ะเพราะอย่างเครื่องบินอ่ะเราก็รู้แล้วว่าพอมันไปมันจะมีเสียงตามมา
ใช่
เครื่องไปปุ๊บสักพักเสียงมันจะบึ้งตามมาหรือมีควันให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ไอพ่นเป็นไอพ่นให้เห็นแต่คราวนี้พอเป็น
อ่า
UFO หรือเป็นจานบินเนี่ยมัน ลอยนิ่งๆนวลๆไปเรื่อยๆยาวๆไหลยาวๆเร็วๆซึ่งมันต่างจากดาว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
รอบหน้าจังหวัดอื่น เอาอีกไหมฮะ
เอาอีกครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ต้าขอบคุณครับ
ครับ
เป็นไงฮะเมื่อคืนนี้พลาดจนได้ครั้งที่2แล้วที่พลาด
คือ เราตั้งใจนะเตรียมแว่นเว่นมาเลยเพื่อจะได้เห็นชัดๆปรากฏว่าแห้วเห็นแต่เครื่องบินแล้วไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองแล้วที่ผมพลาดแบบนี้
ครั้งแรกนี่รอถึงตีเลย
ตีสามนะ
ก็ไม่ได้เห็น
เมื่อคืนตีสองแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจไม่ได้หมดแค่นั้นครับคือ พี่ฟี่เขาไปดูอีกทีตอนตี 4แล้วเสือกเจอ เคาะประตูห้องแล้วก็ดันไม่ตื่นซะด้วยแล้วก็ได้เห็นคลิปในไลน์เรียบร้อยมากันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่7
<laughs> อ่า
ลำ
อ่า
7 ลำแต่ตอน
สักครั้งหนึ่งเดี๋ยวพี่จะทำให้น้องประสบความสำเร็จ
สัญญานะ
สัญญาครับ
รอดู
ถ้ามีความอดทนเพราะว่าบางคนก็6-7 ครั้งฟาวมา6-7 ครั้ง อย่างเช่นคุณอัด yesterday
พี่อาจ
คุณอัด yesterday นี่ฟาวมา6-7 ครั้งแต่ผมก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จไปแล้ว
หลังจากพี่อาจเดี๋ยวขอน้องอุ่นด้วยนะ
ได้เลย
จัดให้น้องหน่อย
ได้เลยครับ
รู้สึกตัวเองเป็นคนบาปไหมก็ไม่รู้ไม่เห็นสักที
<laughs> คืออันนี้ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าในคลิปเนี่ยจะมีแค่ความมืดและวัตถุลึกลับนะครับบินอยู่บนท้องฟ้าแต่คลิปของผมเนี่ยผมจะพูดเสมอว่าใครส่งคลิปมาให้ดูเนี่ยที่ชอบถ่ายดาวนะชอบถ่ายดาวซูมไปแล้วเป็นดาวแล้วมือจะไม่นิ่งเนี่ยคุณลองหยิบมือถือขึ้นมาได้ซูมเข้าไปที่ดาวแล้วถ้ามือไม่นิ่งเนี่ย บนจอคุณจะปรากฏว่าดาวมันจะวิ่งได้อยู่ในหน้าจอของคุณเพราะฉะนั้นอันนั้นนะผมไม่ยืนยันให้นะครับการจะยืนยันก็คือวัตถุที่เราถ่ายจะต้องวิ่งผ่านอะไรที่มันอยู่กับที่อย่างเช่นวิ่งผ่านดวงจันทร์วิ่งผ่านดาวอีกดวงหนึ่งที่เขาจอดอยู่เฉยๆอันนี้คือเป็นวัตถุที่บินลึกลับที่ผมจะการันตีนะครับผมเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะเห็นต่อไปนี้มันจะมีแค่ความมืดกับเสียงผมและวัตถุบินเท่านั้นนะครับผมอาจจะพูดในคลิปเยอะหน่อยนะเพราะว่า เวลามันเจอเนี่ยมันรอมาหลายๆชั่วโมงเนี่ยแล้วมันจะตื่นเต้นแล้วมันก็จะพูดบรรยายไปในคลิปเยอะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรำคาญเสียงผมให้จับตาดูความเคลื่อนไหวบนท้องฟ้าว่าเขาบินยังไงการผ่านวัตถุผ่านดาวผ่านดวงจันทร์เนี่ยเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้ไปเป็นคลิปล้วนๆครับ ขอบคุณมาก นี่แหละของแท้ นี่แหละวิ่งอยู่นะครับขอบคุณเบนซ์อาเช่นะฮะ ที่โพสต์ว่าวันนี้ครบรอบวันที่23มกรานะครับนี่เขาบินผ่านดาวอยู่นะฮะ นี่นะครับ ไม่ใช่เครื่องบินนะครับเพราะว่าเครื่องบินเดี๋ยวมีเสียงนะฮะ นี่นะครับกำลังบินไปเรื่อยๆนะฮะผ่านดาวไปเรื่อยๆนะครับ นี่การเปรียบเทียบของเขานะฮะ นี่นะ ลำนี้นะครับลำนี้นะลำนี้ลำนี้นี่ชี้อยู่นี่ ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อย เดี๋ยวเขาจะบินเข้าดาวไปเรื่อยๆ กล้อง พี่ต้าติดไหม
ถ้าเห็นอะไรไม่ค่อยเห็นละ
เฮ้ยเขายิงแฟลชเห็นไหม พี่เห็นเขายิงแฟลชป่ะ
เห็น
ขอยิงแฟลชอีกรอบนึงครับ ยิงแฟลชครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้เขาบินเข้าดวงจันทร์เปรียบเทียบบนดวงจันทร์ดู เดี๋ยวนะ ไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่หัว
อยู่ป่ะ
พี่เลยหัวพี่เลยเนี่ยตรงนี้
เดี๋ยวนะ ยังบินอยู่ไหม
บินอยู่
บินอยู่ครับ
น้องมอสชี้หน่อย
นี่
เอา
เนี่ยตรงหัวพี่เลยพี่ นี่จะแก้ดวงจันทร์แล้วนี่ตรงนี้
เข้าดวงจันทร์นั่นอะ
เลยมาแล้วเลยมาแล้วเลยมาแล้ว
ยังอยู่ทางขวาอยู่ทางซ้ายเนี่ย
นี่
เฮ้ย
เห็นดาวดวงเล็กใช่ป่ะ แต่น้องเมื่อกี้เห็นดาวตรงนี้
เขาหยุดอยู่กับที่
หยุดแล้วเหรอ
หยุด
ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ
ประมาณดวงเล็กตรงนี้
เนี่ยพี่ไหนเอาเละเอาไอ้นั่นหน่อย
อ่ะเลเซอร์
เนี่ย
โอเค เขามาปิดเขามาจอดอยู่กลาง
นี่พี่อยู่นี่
อยู่ไหน
ไปนู่นแล้ว
พี่ต้าชี้หน่อยพี่
มอดไหม
นี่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 
เออนั่นไงนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่ นี่นี่นี่
แถวนั้นน่ะ
นี่นี่พี่ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคชี้ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าผมถ่ายอยู่ เขาก็จะได้ บินผ่านดาวให้ดู ไปอยู่ไหมไปอยู่ไหม
มองไม่เห็นแล้วอ่ะ
ในหนังก็เหมือนจะวาร์ปอ่ะ
ใช่ ประมาณนั้นอะ
ลักษณะเป็นไงนะน้องมอส
อย่างเงี้ยปุ๊บเหมือนคนป้ายสีอะ
ไม่ใช่ดาวตก
ไม่ใช่ไม่ยาว
คนป้ายสีอะ
สั้นๆ
ถ้าดาวตกลักษณะ พี่ต้าเคยเห็นใช่ไหม
มันจะเป็นเส้นนี้ใช่ไหมปึ๊บแต่อันเนี้ยมันเหมือนถ้าเราเทียบยกนิ้วขึ้นอย่างเงี้ย มันจะยาวแค่นี้เอง เห็นแค่คืบนึงอะ
เหมือนเอาผู้กันป้ายสี
ใช่ เห็นตรงเนี้ยเมื่อกี้ตรงนี้ก่อนที่จะหายไปหายไปแล้วก็เห็น
สำหรับ ปรากฏการณ์ครั้งนี้นะฮะเป็นครั้งแรกของน้ำมอสนะครับในการเห็นนะฮะ ดูเครื่องบินมากี่ลำแล้วเมื่อคืนนี้
4-5 ลำนะ
4-5 ลำเครื่องบินนะ แล้วเมื่อกี้ใช่เครื่องบินไหมที่ผ่านหัวกลางกระบาลเรา
ไม่เห็นนะแต่มันเลื่อนไปเรื่อยๆ <laughs> เร็ว
งงไหม
งงงงงงมันคืออะไร
น้ำมอสเป็นคนเห็นคนแรกอีกแล้วนะครับนี่รับน้องใหม่นะฮะน้ำมอสบินอยู่นะครับ น้ำมอสชี้ไป ชี้ไปเรื่อยนะเขากำลังเข้าดาวนะใช่แน่นอนครับผม
ใช่ไหม
เพราะเครื่องบินเขาบินให้เราดูหลายลำแล้วครับ อันนี้มันไม่ใช่เครื่องบินครับ
โอ้เร็วนะ
ถ้าเครื่องบินจะมีเสียงนะครับนี่นะครับ
เร็วนะ
เพราะว่า กล้องกูแม่งก็ได้แค่นี้จริง
ถ่ายไม่ได้
เนี่ย แต่ก็ยังขอบคุณที่ให้ถ่ายติด น้ำมอสตาดีนะเริ่มเห็นเองแล้วนะ ครั้งแรกของน้ำมอสนะครับ อ่ะ
โอ้เร็วนะ
คืออะไรน้ำมอสอ่ะตัดสินใจเอาเอง ชี้อยู่นะครับเนี่ย ให้น้ำมอสชี้อยู่ ชี้ไม่ต้องโดนลำเขาก็ได้พี่ชี้แบบห่างๆให้เขาเห็นเพราะในกล้องมันไม่เห็นเขาวิ่ง วิ่งอยู่เนี่ย เนี่ยวิ่งเข้าดาวอยู่เนี่ยเห็นไหม
อ่าฮะ
เห็นไหมมันจะมีจุดจุดหนึ่งเห็นไหมขวามือ ซึ่งเป็นดาวนะแต่ตัวเขาจะวิ่งอยู่เห็นไหม ในกล้องนี่เห็นชัดนะครับ ไปละ เข้าดาวอีกแล้วเข้าดาวอีกแล้วนะน้ำมอสไม่ต้องชี้ละเขาอยู่กับดาวแล้ว ที่สว่างสว่างนั้นดาวนะครับ ซ้ายมือนั้นดาวนะเขาวิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ยถ่ายอยู่ไกลเหมือนกันเว้ยนี่ รับขอบฟ้าเหมือนกัน ฟืบไหนวะ ซูมอยู่โอเค ลำที่5นะครับ ยังบินอยู่นะเดี๋ยวรอให้เขาเข้าดาวให้ดูก่อน ฟืบ เข้าดาวแล้วนะครับ ตามสไตล์นะฮะเราต้องให้เขาเข้าดาวให้ดู จะได้เปรียบเทียบว่าเขาบินไม่ใช่ว่าเราถ่ายดาวให้ดูแล้วก็ขยับมือ
แต่เร็วนะพี่นะ นะพี่ตา ไกลขนาดนี้เร็วขนาดนี้ถือว่าเร็วเนี่ย
ของผมต้องทุกคลิปต้องบินเข้าวัตถุ อย่างอื่น ให้เห็นว่าเขาบิน เพราะคนที่ชอบถ่ายคลิปมาถามผมเนี่ย ถ่ายดาวเฉยๆแต่มือสั่นไง ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนดาววิ่ง แต่ของเราต้องให้วิ่งจะๆอย่างนี้ฮะ ไปแล้วนะ สุดแล้วนะ เอ้า นมอสคิดเอาเองนี่เนี่ยบินผ่านพระจันทร์ขนาดนี้อย่าไปชี้โดนเขานะ อ่ะ ห่างๆให้บินผ่านดาวโชว์อีกรอบหนึ่ง ลำนี้ลำที่เท่าไหร่พี่ต้า
7ครับ
7แล้วนะ นี่นะครับชี้ไว้นะผ่านดาวนะ ผ่านดาวน้ำมอสดูที่มีเสียงเครื่องบินไหมเมื่อกี้ถามว่าเครื่องบินหรือเปล่า
เลี้ยวอันนี้ดิ เลี้ยวดิ เลี้ยวดิ
เขาจะบินไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราสังเกตว่าเขาบินผ่านดาว
เลี้ยวดิ
ดาวจะอยู่เฉยๆนะ อันนี้ถือว่าใหญ่นะครับถือว่าใกล้ ถือว่าค่อนข้างจะชัด ยังอยู่นะ โฟกัสก่อน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปให้สุด ไม่เข้าดาวโชว์หน่อยอะ
ตรงนี้มันว่างพี่
ตรงนี้ว่าง ไป น้ำมอสวงไว้วงไว้ ไม่ชัดตรงไหนเอาปากกามาวง ยังไงน้ำมอสเอา ขอ คำสันนิษฐานหน่อยดิ
ยิงเลยเนี่ยตุ้ม
<laughs> นี่นะครับบินอยู่นะฮะมีดาวอยู่ขวามือนะเห็นไหม มีดาวอยู่ขวามือ บินเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บเนี่ยพอบอกจะกลับแล้วมา พอบอกจะเข้านอนแล้วโชว์ เอายาวลากยาวมากลำนี้ ไปยังสุดยัง
อืม อย่าง
เอาละครับนะก็ท้ายที่สุดแล้วก็ให้ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่ผมถ่ายได้และสิ่งที่ทุกคนดูคลิปนี้คืออะไรนะครับเราก็ไม่อยากจะไประบุชื่อว่าเขาคือ UFO แต่เหมือนเดิมครับผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าเขาคือ UFO ตามความเชื่อของเรานะครับผม อ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ